รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย
Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
ข่าวดีมีให้ดู เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ณ ห้องรับรองพิเศษ 202 ชั้น 2 อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชร วิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา ประชุมหารือทวิภาคี ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Video Conference กับนายวางหยาง ประธานสภาที่ปรึกษาทางการเมืองแห่งชาติจีน และคณะในประเด็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนและไทย การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสภาที่ปรึกษาทางการเมืองแห่งชาติ และวุฒิสภา ประสบการณ์ในด้านบริหารองค์กร Governance Experience ความร่วมมือในการต่อสู้กับโควิด-19 และประเด็นในภูมิภาคและระหว่างประเทศ เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ โดยมีนางพิกุลแก้วไกรฤกษ์ ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภา นายกันนพ ธนภักดิ์พวิน กรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภา นายสุวรรณเลิศปัญญาโรจน์ กรรมาธิการการเศรษฐกิจ การเงินและการคลัง วุฒิสภา และนางสาวนภาพรใจสัจจะ เลขาธิการวุฒิสภาเข้าร่วมประชุม ประธานวุฒิสภากล่าวแสดงความยินดีในโอกาสวันชาติจีน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม และครบรอบ100 ปีแห่งการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน และชื่นชมความสำเร็จของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ในการพัฒนาประเทศสู่การบรรลุเป้าหมาย 100 ปีแรก และการฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของชนชาติจีน ตลอดจนการยึดมั่นในอุดมการณ์สังคมนิยมอัตลักษณ์จีน ทำให้จีนสามารถก้าวข้ามความยากจน สู่ความเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ และเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมทั้งชื่นชมความสำเร็จในการบริหารจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจีนเป็นประเทศแรกของโลกที่สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างรวดเร็ว สำหรับความสัมพันธ์ไทยและจีนมีความใกล้ชิดคุ้นเคยกันดั่งเครือญาติ ดังคำกล่าวที่ว่าจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน และการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน ครบรอบ 46 ปีในปีนี้ โดยยกระดับไปสู่ความสัมพันธ์หุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รอบด้าน ที่แน่นแฟ้นและมีพลวัตเคารพซึ่งกันและกัน ไม่แทรกแซงกิจการภายใน โดยไทยยึดมั่นนโยบายจีนเดียว แม้ว่าทั้งสองประเทศเผชิญกับความท้าทายจากสถานการณ์โควิด-19 แต่การหารือแลกเปลี่ยนในระดับสูงยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งการให้ความร่วมมือในทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐบาล สังคม ประชาชนของทั้งสองฝ่าย รวมทั้งขอบคุณจีนที่ให้ความช่วยเหลือบริจาควัคซีน เพื่อต่อสู้กับโรคโควิด-19 เป็นประเทศแรก นอกจากนี้รัฐบาลของทั้งสองประเทศมีความมุ่งมั่นในการจัดการประชุมกลไกหารือทวิภาคีต่างๆ เพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากสถานการณ์โควิด-19 โดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุน ความเชื่อมโยงเทคโนโลยีและนวัตกรรมสังคมและวัฒนธรรม และการพัฒนาที่ยั่งยืนให้เป็นรูปธรรม และเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีโอกาสให้การรับรองเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย และมีการแลกเปลี่ยนประเด็นต่างๆร่วมกัน เชื่อมั่นว่าท่านทูตจะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันให้ก้าวหน้าไปสู่มิติใหม่ๆต่อไป ทั้งนี้วุฒิสภาพร้อมที่จะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในทุกมิติ โดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติของทั้งสองประเทศ หากสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลายลง วุฒิสภาและที่ปรึกษาทางการเมืองแห่งชาติจีน คงได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันดังเดิมอีกครั้ง ประธานสภาที่ปรึกษาทางการเมืองแห่งชาติจีนกล่าวว่า จีนยินดีให้ความร่วมมือกับไทย เพื่อกระชับความสัมพันธ์ร่วมกันในทุกด้าน นอกจากนี้สภาที่ปรึกษาทางการเมืองแห่งชาติจีน ยินดีส่งเสริมการแลกเปลี่ยนกับไทย เกี่ยวกับนโยบายและประสบการณ์ต่างๆ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Video Conference เพื่อสังคมที่พัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป
ครับขณะนี้ประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในระหว่างการปฏิรูปประเทศตามรัฐธรรมนูญนะครับ ก็มีหลายท่านยังไม่ทราบนะครับ <laughs> ว่ามีการปฏิรูปประเทศเกิดขึ้นนะครับอันนี้พี่น้องประชาชนไม่ทราบผมได้เดินทางไปยังจังหวัดต่างๆนะครับตัวข้าราชการเองก็หลายท่านก็ไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นข้าราชการยังไม่ทราบประชาชนยังไม่ทราบนะฮะทีนี้ในของคณะ กรรมาธิการการราชการแผ่นดินเนี่ยรับผิดชอบ นะครับการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ก็หมายถึงว่าจะต้องดูทุกกระทรวงนะครับ19กระทรวงเราดูหมดเพราะว่าถือว่าเป็น ทุกองคาพยพของการบริหารราชการแผ่นดินเพราะ ทุกหน่วยงานนะกินเงินเดือนมีรายได้เนี่ยจากเงินภาษีที่ ได้หลักจากประชาชนฉะนั้นคณะกรรมาธิการนี้จะไปติดตามการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินของทุกกระทรวงนะ19 กระทรวงเราไปดูหมดแล้ว นี้ประเด็นที่จะนำเสนอก็คือ มันมีประเด็นเรื่องของ จังหวัดพันธุ์ใหม่นะครับถือว่าเป็นงานสำคัญ เรียกจังหวัดพันธุ์ใหม่หรือจังหวัดถ้าเป็นภาษาราชการว่าจังหวัดที่มีผลสัมฤทธิ์สูง คือ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในการบริหารราชการในระดับจังหวัดเนี่ยมีปัญหามากมายหลายประการนะครับจะต้องมีการปรับแก้นะครับระบบการบริหารราชการในระดับจังหวัดเนี่ย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเองนะครับ ก็ได้ให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเนี่ยได้ให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยศึกษาว่าจะปรับปรุงการบริหารราชการในระดับจังหวัดนี้อย่างไรนะครับ ก็ได้ผลสรุปมาว่าจะต้องปฏิรูป การบริหารราชการในระดับจังหวัดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย11 ประเด็นนะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ทุกส่วนราชการที่อยู่ในจังหวัดนะครับทั้งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองและกระทรวงอื่นๆสิ่งหนึ่งที่พบก็คือว่าในที่ผลจากการศึกษานะครับว่าจะต้องมีศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จเกิดขึ้นในระดับจังหวัดในอำเภอนะครับต่อไปพี่น้องประชาชน จะมาติดต่อราชการต่างๆเนี่ยนะครับก็มาที่นี่ที่เดียวนะครับบริการหน้าที่เดียวไม่ต้อง ไปที่ส่วนนู้นส่วนนี้นะครับประหยัดเวลานะเกิดความรวดเร็วนะครับแต่นี้ประเด็นตรงนี้ก็คือว่า ระบบฐานข้อมูลของเราเนี่ยจะต้องสมบูรณ์ เชื่อมโยงกันได้ทุกส่วนราชการนะครับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับประชาชนสามารถขออนุญาตนะครับประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับ25 ประเภท 97 ใบอนุญาตได้นะครับโดยทำผ่านมือถือก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับหรือจะไปที่ศูนย์ บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ของจังหวัดของอำเภอซึ่งทราบมาว่าเขาจะใช้ศูนย์ดำรงธรรมเป็น จุดให้บริการตรงนี้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก่อนจะมาถึงนี้ได้เราต้องมีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลหรือ Big Data ของประเทศนะครับอยากจะฝากไว้นะครับทั้งพี่น้องประชาชนเองส่วนราชการเองต้องเรียนรู้ด้วยว่าจะใช้ชีวิตกันอย่างไรจะให้บริการประชาชนไงจะบริหารราชการแผ่นดินกันอย่างไรนะครับในภาวะวิกฤตตรงนี้นะครับ เรื่องระบบ การให้บริการประชาชนจะต้องปรับปรุงอย่างไรนะครับเรื่องระบบฐานข้อมูลปรับปรุงอย่างไรเพื่อทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับเพื่อปฏิรูปประเทศให้เราเดินต่อไปข้างหน้านะครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารและการท่องเที่ยว
ทำดีมีคนรู้ เมื่อไม่นานที่ผ่านมา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วุฒิสภาโดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา นำโดยนายพีรศักดิ์ พอจิตสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานกรรมการ พร้อมด้วยนายเฉลียวเกาะแก้ว สมาชิกวุฒิสภา นายสาธิตเหล่าสุวรรณ สมาชิกวุฒิสภาและคณะ ร่วมกับโครงการยังมีเรา สถานีข่าว Tops News เดินทางไปมอบถุงยังชีพ เพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัย ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบางพลับ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีเรืออากาศตรีนเรศหนูทอง ปลัดอำเภอสองพี่น้องให้การต้อนรับ และเป็นผู้แทนกล่าวขอบคุณคณะสมาชิกวุฒิสภาสำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้
วันนี้คณะกรรมการเพื่อสาธารณประโยชน์ของสวนะครับที่มีผมเป็นประธานคณะกรรมการ ได้ ลงมาพื้นที่ ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเรื่องของน้ำท่วมและน้ำท่วมรอบนี้ในรอบ10 ปีนี่จากรายงานของทางตำบลก็ปรากฏว่าหนักที่สุดในรอบ10 ปีนับแต่ปี 2054 นะครับ เราก็มาพร้อมกับทีมงานมีท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่คณะกรรมการมีคณะอนุนะครับเหมือนกับเป็นส่วนล่วงหน้านะครับมาให้กำลังใจแล้วก็มามอบสิ่งของเป็นกำลังใจกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ เราก็มาเอาข้อมูลว่าเดือดร้อนระยะยาวจะเป็นยังไงบ้างทางสว จะใช้บทบาทใช้กลไกตรงไหนที่จะลงมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในระยะต่อๆไปอีกนะครับวันนี้เสร็จจากนี้เราก็จะไปที่หมู่ 4แล้วก็อยากสื่อสารไปถึงทาง พี่น้องประชาชนที่ยังมีกำลังนะครับที่มี จิตอาสาที่อยากจะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม ในรอบนี้นะครับก็ประสานมาทางที่ทาง อบต.หรือทางอำเภอนะครับได้ทุกที่เลยนะครับเพราะว่าความเดือดร้อนรอบนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ยาวนะครับ
จากนั้นนายพีรศักดิ์ พอจิตสมาชิกวุฒิสภา ประธานกรรมการ ได้นำคณะลงเรือเพื่อนำชุดถุงยังชีพไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมสูง บริเวณหมู่ที่ 4 ตำบลบางพลับ อำเภอสองพี่น้อง พร้อมทั้งได้แสดงความห่วงใยจากสมาชิกวุฒิสภา และให้กำลังใจกับประชาชน เพื่อให้ผ่านพ้นจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้โดยเร็ว และในช่วงบ่าย ณ ตลาดกลางท่าข้าวชัยพร ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี วุฒิสภาโดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา โดยนายพีรศักดิ์ พอจิตสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานกรรมการ ได้มอบหมายให้นายอนุศักดิ์คงมาลัย เป็นผู้แทนในการนำคณะกรรมการ ร่วมกับโครงการยังมีเรา สถานีข่าวท็อปส์นิวส์เดินทางไปมอบถุงยังชีพ เพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อน จากสถานการณ์อุทกภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายวิทยวัฒน์ พงกรเกียรติ ปลัดอำเภอบางปลาม้า ให้การต้อนรับ และเป็นผู้แทนกล่าวขอบคุณคณะสมาชิกวุฒิสภา สำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้ จากนั้นนายอนุศักดิ์คงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา ได้นำคณะลงเรือเพื่อนำชุดถุงยางชีพ ไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมสูง บริเวณหมู่ที่ 5 ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอบางปลาม้า พร้อมทั้งได้แสดงความห่วงใยจากสมาชิกวุฒิสภา และให้กำลังใจกับประชาชน เพื่อให้ผ่านพ้นจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้โดยเร็วค่ะ
แห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน
ข่าวดีมีให้ดู ข่าวดีมีให้ดู โรงเรียนเซนต์จอห์นเปิดภาคเรียนที่ 2 แบบออนไซต์ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน นำร่องโครงการเปาโลโควิดพร้อม บริการตรวจ Antigen Test Kit แก่นักเรียน คุณครู บุคลากร ตามมาตรการควบคุมโควิด-19 เชิงรุกให้กับสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนวันแรก รวมถึงการสร้าง Safety Environment ให้กับนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และ community ของโรงเรียน ในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วีระยะเภาเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน ในการลงพื้นที่ดูแลความเรียบร้อย โดยมีท่านอาจารย์ชัยณรงค์มนเทียนวิเชียรฉาย นายกสภามหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นให้การต้อนรับ และร่วมการตรวจความพร้อมในการเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียนเซนต์จอห์น เห็นแล้วก็อดชื่นใจไม่ได้ในการกลับเข้ามาเรียนในห้องเรียนอีกครั้งของน้องๆนักเรียนโรงเรียนเซนต์จอห์นค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกที่นักเรียนมาเรียนนะครับมาเป็นนักเรียนในระดับอนุบาลแล้วก็ชั้นประถม ก่อนที่จะเปิดเนี่ยก็ได้รับการตรวจได้รับการ แนะนำเกี่ยวกับเรื่องมาตรการ ที่จะให้ความปลอดภัยกับนักเรียน โชคดีที่โรงเรียนเซนต์จอห์นของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ไม่รับนักเรียนเยอะแยะมากมายนะครับ และดังนั้นเราจึงให้ความปลอดภัยกับนักเรียนได้ทุกด้าน ครบทุกกระบวนการที่ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับได้กำหนดเอาไว้สำหรับสถานศึกษา เริ่มตั้งแต่วันแรกเมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียนเนี่ยเราตรวจ ATK ทุกคนหมดนะครับเพื่อให้มีความมั่นใจโดยเฉพาะยิ่งผู้ปกครองมีความมั่นใจว่าลูกที่มาโรงเรียนในวันนี้ เมื่ออยู่ร่วมกันกับนักเรียนคนอื่นเนี่ยมีความปลอดภัย
อย่างแรกเลยก็ต้องรู้สึก ยินดีนะครับที่โรงพยาบาลเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือ สังคมนะ community ของประเทศไทยนะครับ เราก็ ใช้องค์ความรู้นะครับของเราที่มี ในเรื่องเกี่ยวกับมาตรการของทางสาธารณสุข นั้นก็เลยรู้สึกยินดีที่จะได้เดินร่วมไปกับทางโรงเรียน แล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องรู้สึกว่าเราจะต้องสร้างความมั่นใจนะครับ ให้กับมาตรการตรงนี้แล้วก็โครงการตรงนี้ให้สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน วันนี้เรามาร่วมการประชุมของคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา และคณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคมครั้งที่ 14 ประจำปี 2564 เมื่อวันอังคารที่ 2 ตุลาคม 2564 ณ ห้องประชุมกรรมาธิการ สว หมายเลข CA 426 ชั้น 4 อาคารรัฐสภาค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายพีรศักดิ์พอจิตสมาชิกวุฒิสภา และประธานกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา ได้เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ เลขานุการกล่าวถึงหัวข้อวาระการประชุมต่างๆ อาทิ วาระที่ 1 เรื่อง ประธานแจ้งให้ทราบในการร่วมกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ทางคณะสว ได้ลงพื้นที่มอบของให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้ วาระที่ 2 เรื่อง รับรองบันทึกการประชุมคณะกรรมการและอนุกรรมการ วาระที่ 3 พิจารณาแนวทางการดำเนินการให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด และการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดต่างๆ และพิจารณาการชื่นชม ยกย่องเชิดชู เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำความดี กรณีช่วยเหลือดับไฟในเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานที่ผ่านมา สำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ คณะกรรมการก็ยังคงกระทำอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้ที่ประชุมได้พิจารณาแผนงานการจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติให้กับผู้ที่ได้บำเพ็ญคุณประโยชน์ต่อชาติ บ้านเมืองและสังคม โดยในครั้งนี้มีคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคม ทั้งแบบออนไซต์และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ คณะสมาชิกได้เข้าร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งทางคณะได้ร่วมการปรึกษาหารือ วางแผนการลงพื้นที่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ให้ได้รับความช่วยเหลือตามภาระหน้าที่ทางคณะทำงานได้มีส่วนรับผิดชอบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และร่วมปรึกษาหารือในหัวข้อต่างๆ ตามลำดับความเร่งด่วนของที่ประชุมอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทางช่อง 5 นะครับที่ได้ติดตาม การทำงานของคณะกรรมการชุดนี้มา ตลอดเวลาด้วยไมตรีจิตต่อกันนะครับแล้วก็ขอฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัยเรื่องของภัยหนาวเรื่องของ โควิด ที่ยังไม่เลิกกันเลยนะครับก็ช่วยกัน รักษาสุขภาพนะครับ ต้อง รักษา ระยะห่าง ตามมาตรการทางสาธารณสุขนะครับขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอ
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง.